ช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับ ซึ่งการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนี้ มีการทดการแข่งขันกัน4 นาทีนะฮะทดไปแล้ว สักพักหนึ่งกันนะฮะ ช่วงนาทีที่90พอดีนะฮะ ทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC นะฮะ ทำประตูขึ้นนำแซงนำไปนะฮะ โดยหมายเลข10นะฮะตัวสำรองที่เปลี่ยนลงไปในช่วง ท้ายครึ่งหลังนะฮะเป็น ผู้ซัดประตูที่2ให้กับทีมเจ้าบ้านนะฮะ ทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC ออก แซงนำทีมเยือนทีมโรงเรียนกีฬา จังหวัดขอนแก่นไป2-1นะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่ากรรมการจะเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน เมื่อไหร่นะฮะแต่ว่าพอมีการเจ็บอย่างนี้ ก็ต้องมีการทดเวลาเพิ่มเติม ออกไปจาก4 นาทีแล้วแหละฮะ กรรมการเรียกให้เจ้าหน้าที่ทีมนะฮะ ของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC เข้าไปดู ผู้เล่นซึ่งได้รับ บาดเจ็บอยู่นะฮะทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC นะฮะเสื้อสีส้มนะฮะบุกจากฝั่งโน้นนะฮะมาเมื่อกี้ยิงตูยิงไม่แรงนะฮะยิงไม่แรงลูกค่อยๆเข้าเหมือนกับลูกเตะมุมเข้าไปเมื่อกี้ตรงนี้แล้วก็มีการคลุกคลิกคลุกคลิกชุลมุนก็อยู่หน้าประตูนะฮะ แล้วก็เป็นฝ่าย มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC นะฮะซึ่ง ก่อนหน้านั้นนะฮะ กองหลังของเกษมบัณฑิตนะครับ โดนใบเหลืองใบที่2ออกจากสนามไปนะครับเป็นใบแดงนะครับ ดังนั้นเกษมบัณฑิต FC เนี่ย สู้ด้วยสู้ด้วย10คนมาเป็นเวลานานอยู่นะฮะ แต่ก็9คนยิง10คนนะตอนนี้ เอาละครับทีม เกษมบัณฑิตก็ได้ลูกเตะมุมนะฮะ เอาละครับเกษมบัณฑิตเตะมุมเข้าไปนะฮะไม่ได้เอ้าไม่รู้กันนะเพื่อนส่งบอลขึ้นให้เอ้าลูกจังหวะนี้ลูก ออกหลังไปนะครับ ก็อยู่ในช่วงทดเวลาอยู่นะครับโอ้ตอนนี้ ตอนแรกนะฮะทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ทำประตูขึ้นนำก่อนในครึ่งแรกแล้วก็เกษมบัณฑิต FC ก็มาตีเสมอได้ใน ต้นครึ่งหลังนะฮะ 1-1 แล้วก็ในนาทีที่ 90 จะหมดเวลากำลังจะทดเวลาอยู่แล้วกรรมการกำลัง จะ ยกป้ายทดเวลาอยู่แล้วเกษมบัณฑิตนะก็เอามายิงประตูขึ้นนำแล้วก็จบการแข่งขันไปนะครับในการแข่งขัน THAI WOMEN'S LEAGUE ปี 2022 นะครับเป็นลีกสูงสุดของ ผู้หญิงนะครับเป็นลีกสูงสุดของฝั่งผู้หญิงนะครับ ที่สนามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตวิทยาเขตร่มเกล้านะครับ วันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 นะฮะเริ่มการแข่งขันเวลา หมายเลข 12 ยิงไปก่อนนะขอนแก่น เริ่มการแข่งขันเวลา 16 นาฬิกานะฮะ จบการแข่งขันแล้วนะ ก็เป็นว่าทีมเจ้าบ้านเฉือนชนะทีมเยือนไปหวุดหวิด2-1นะครับมาได้ ประตูในช่วง นาทีที่ 90นะกำลังจะทดเวลาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็นักกีฬาทั้งสองทีมก็ เดินไปทางสตาฟโค้ชของอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อ นี่นะดูนะฮะ เขาจะทำอะไรเขาจะยืนนะฮะเขาจะยืนแล้วก็จะไหว้ <laughs> ก็ จบการแข่งขันไป เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวเดินไปหาหมายเลข 10ผู้ยิงประตูชัยก่อน หมายเลข 10หมายเลข 10น้อง สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงบ้างลูกที่ยิงได้ลูกนั้น
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อแนะนำตัวไหนครับ
สวัสดีค่ะชื่อณัฐริกาชื่อเล่นชื่อนัทนะคะเป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิงสโมสรมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะเป็นกองหน้าค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะ
เรียนอยู่ที่นี่ค่ะ
เรียนที่ปีอะไรครับเรียน
ตอนนี้อยู่ปริญญาโทค่ะ
โอ้เราเรียนป.โทนะฮะ
ค่ะ
สาขาอะไรครับ
รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยเป็นผู้ ที่ลงเปลี่ยนตัวลงไปคนสุดท้ายของเกษมบัณฑิตด้วย แล้วก็ไปยิงประตูชัยใน นาทีที่ 90 ก่อนที่ ทดรายการแข่งขัน ในจังหวะนั้นรู้สึกไงครับ
ดีใจมากค่ะไม่คิดว่าตัวเองจะ ต้องชมน้องน้องด้วยค่ะเปิดมาสวย
ครับเป็นจังหวะที่ ได้ลูกจากลูกเตะมุมใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะใช่
ความรู้สึกตอนนั้นคือแบบว่า
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็น
ทำอะไรไม่ถูกเลย
<laughs> ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
ก็มีอะไรจะกล่าวถึง แฟนบอลแล้วก็พูดถึงน้องๆในทีมหน่อยครับวันนี้ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราทีมเราเป็นทีมที่ เพิ่งขึ้นมา เล่นใน
ไทยลีก
ใช่ค่ะในไทยลีกนี้ก็
ของวูแมน ลีกนะฮะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่ามีข้อผิดพลาดก็เยอะค่ะ
ลีกสูงสุด
แต่ว่าก็ฝากแฟนๆ ชมแล้วก็เชียร์ให้กำลังใจอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
โอเคขอบคุณน้องมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศหลังเกมการแข่งขันนะครับเราก็จะให้น้องๆเขาพักผ่อนก่อนเพราะว่าเขารู้สึกว่าเกมนี้ลุ้นกันมากเลยเพราะว่ามันมีจังหวะหลายจังหวะที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็มีโอกาสของทั้งสองฝั่งนะฮะ <laughs> จวนได้จวนเสียด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เป็นทีม มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC นะครับที่ทำประตูชัยได้ ใน ช่วง เรียกว่าช่วงท้ายเกมนะช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อกันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาต กันเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามา พบกันใหม่ในคลิปหน้าครั้งอีกต่อไปนะครับมาดูกันว่าเราจะไปที่สนามไหนอะไรยังไงนะครับให้ดูบรรยากาศหลังเกมกันเลยกันนะครับนักกีฬาก็ทั้งเหนื่อยทั้งตื่นเต้นและก็ดีใจนะส่วนทางโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นก็ทางฝั่งโน้นนะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ ดูนักเตะเขามีความสุขมากโอเค ก็เป็นธรรมดาแล้วครับผม สวัสดีครับ